อดีตปปช นักวิชาการฝีปากกล้าออกมายืนยันยังไงก็ตาม Charnพวงเพ็ชร์ ว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ คนแรกที่ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือตัวอาจารย์วิชามหาคุณ ตำนานปปช ที่เรียกว่าออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ผ่านการให้สัมภาษณ์ทีวีช่องหนึ่งอาจารย์วิชาก็บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยตัวคุณ Charnพวงเพ็ชร์เนี่ยเรียกว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้ากกต.มี กรณีเรื่องของการรับรองผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี อาจารย์วิชานี้ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเทียบเคียงโดยหยิบ กฎหมายลูกก็คือกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องของปปช.เนี่ยมาตรา 81 ของปี 2561 เนี่ยมาท่านบอกว่าใน มาตรา 81 เนี่ยกำหนดไว้ว่ากรณีที่มีอัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องคดีใดคดีหนึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือคณะกรรมการปปช.เนี่ยสั่งฟ้อง เจ้าหน้าที่ของรัฐ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีการประทับรับฟ้องเนี่ยก็ ใน มาตรา 81 เนี่ยระบุไว้เลยว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐคนคนนั้นเนี่ยจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เหตุผลก็เพื่อไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีความต่างๆไม่ให้ไปข่มเหงไม่ให้ไปข่มขู่แล้วก็ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพยานหลักฐานรวมถึงถ้าปล่อยให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ เรื่องนี้เนี่ยตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญของปปช.มาตรา 81 เนี่ยตอนเขียนเนี่ยเขาเขียนไว้ถึงคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ว่าตัวอาจารย์วิชาเนี่ยท่านบอกเลยว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชม มันครอบคลุมไปถึง ศาลอาญาแผนกทุจริตด้วยเพราะงั้นเอาไปใช้ด้วยกันด้วยเพราะงั้นเรื่องนี้แน่นอนตัวอาจารย์วิชาก็บอกว่าตัวคุณ Charnพวงเพ็ชร์ ไม่มีอย่างอื่นที่สามารถทำได้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีอันนี้เป็นอาจารย์วิชาบอกว่าเป็นเรื่องของกฎหมายเลยนะเป็นบทบัญญัติง่ายๆของกฎหมายแต่ว่าถ้ามีกรณีที่ศาลสั่งเป็นอย่างอื่นนี่แหละที่เป็นประเด็นที่ตัวคุณภูมิธรรมตัวพรรคเพื่อไทยออกมาอ้างว่าศาลไม่ได้สั่งตัวอาจารย์วิชาก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอัตโนมัติเลยใครที่ถูกอัยการถูกปปช.สั่งฟ้องเนี่ยแล้วก็ถูกประทับรับฟ้องเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติ ยกเว้นกรณีที่สามารถทำหน้าที่ได้เนี่ยศาลเขาจะมีคำสั่งมาท่านผู้ชม นี่แหละที่เป็นประเด็นที่แตกต่างก็คือว่าถ้า ศาลเห็นว่าสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ท่านจะมีคำสั่งออกมาเลยแต่กรณีนี้เนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติอันนี้เป็นหลักของกฎหมายตัวอาจารย์วิชามหาคุณเนี่ยเรียกว่าออกมาพูดเรื่องนี้หนักแน่นท่านผู้ชมอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือตัว อาจารย์แก้วสรรอติโพนักวิชาการฝีปากกล้าอาจารย์แก้วสรรก็บอกเลยว่า ก็อ้างเหมือนกันแล้วก็พูดไล่เรียงมาเลยท่านก็ตอบคำถามในเรียกว่า Facebook ของท่านเนี่ยนะท่านก็บอกว่า โดยหลักแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยความผิดเนี่ยมันชัดเจนเพราะว่าไปดูแล้วข้อหาที่ตัวคุณชาญเนี่ยโดนนะ ตัวอาจารย์แก้วสรรบอกว่ามีทั้งเรื่องของ ทุจริตเรื่องถุงยางชีพแล้วก็มีเรื่องของการซื้อเครื่องออกกำลังกายซึ่งก็มีปัญหาแล้วก็ถูกฟ้องร้องอยู่ตัวอาจารย์แก้วสรรก็บอกว่านี่แหละมาตรา 81 พรบ ประกอบรัฐธรรมนูญของปปชนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนถ้าถูกอัยการถูกปปชสั่งฟ้องถูกประทับรับฟ้องเนี่ยต้องหยุดอันนี้เป็นหลักของกฎหมายไม่ต้องมาดื้อแพ่งตัวอาจารย์แก้วสรรก็บอกแล้วก็ยังพูดไปถึงบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย คนที่จะต้องเป็นคนดำเนินการก็คือตัวผู้ว่าปทุมธานีแล้วก็ตัวมหาดไทยก็ต้องเป็นคนกำกับแต่ว่าอย่างไรเสียเนี่ยตัวคุณชาญเนี่ยอาจารย์แก้วสรรเนี่ยพุ่งไปถึงตัวคุณชาญเลยนะ รู้ว่าตัวเองมีคดีทั้งเรื่องทุจริตถุงยังชีพทั้งเรื่องที่มีการฟ้องร้องอยู่ทำไมถึงยังมาสมัครอยู่ แล้วก็บอกเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวคุณชาญเนี่ยทำได้อย่างเดียว1คือขอโทษประชาชน2คือต้องลาออกเลยไม่ต้องรอลุ้นผลว่านายกอบจ.จะประกาศจากกกต.ยังไงแล้วก็ทวงถามไปถึงพรรคเพื่อไทยเลยจะแสดงความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงพูดไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งเลยบอกว่าให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปคุยกับคุณทักษิณด้วยแล้วก็ให้ออกมาขอโทษประชาชนเป็นไปได้หรือไม่ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยสามารถแสดงสปิริตเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เอาคนที่มีคดีทุจริตเนี่ยมาลงสมัครนายกอบจ.แบบที่แหมทำให้เสียโอกาส เนี่ยตัวอาจารย์แก้วสรรก็ทวงถามไปเลยอยากรู้ว่าเรียกว่าสปิริตอยากรู้ว่าความรับผิดชอบทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ย้อนไปที่อาจารย์วิชานิดนึงท่านผู้ชมอาจารย์วิชาก็พูดถึงมีคนถามว่าคุณชาญตอนถูกชี้มูลเนี่ยไม่ได้เป็นนายกอบจ.แล้วรอบนี้กลับมาเป็นนายกอบจ.ใหม่เนี่ยเป็นยังไงอาจารย์วิชาก็บอกว่านี่แหละไม่ได้เป็นตำแหน่งเดิมซ้ำตำแหน่งเดิมแล้วก็เดี๋ยวก็ไปยุ่งกับเรื่องพยานหลักฐานเดี๋ยวก็ไปทำให้รัฐเกิดความเสียหาย ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็พูดไปถึงเลยว่าถ้าผู้ว่าถ้าเกิดคุณชาญดื้อยังมาทำหน้าที่ผู้ว่าปทุมไม่สั่งรัฐมนตรีมหาดไทยไม่สั่งเนี่ยโดนแน่แต่ว่าล่าสุดคุณอนุทินพูดพ่วงไปเลยท่านผู้ชมแกบอกเลยว่าแกไม่เสี่ยงนะเรื่องนี้ ขั้นต้นเนี่ยก็จะให้ผู้ว่าปทุมเนี่ยเป็นคนดำเนินการก่อนแต่ว่าถ้าเรื่องมาถึงแกยังไงก็ต้องปลดแล้วก็ไม่หนักใจไม่ว่าจะเป็นพวกพ้องไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลถ้าทำผิดกฎหมาย ต้องฟันแน่นอนแล้วแกก็บอกว่าปลดแน่แล้วก็คุณอนุทินยืนยันเลยว่าทุกอย่างจะดำเนินการตามความเห็นของเลขากฤษฎีกาที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่แหละท่านผู้ชมเรื่องร้อนๆของชาญพวงเพชรว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานี